สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะไปทะเล หลังจากกลับบ้านสองวันก็มาเที่ยวทะเลบ้างมาสูดอากาศ อ่าบริสุทธิ์ที่ทะเล ผมไม่มานี่ก็ประมาณสี่เดือนแล้ว ก็เลยมาดูว่าความคืบหน้าเอ้ยมาดูความเปลี่ยนแปลงเป็นยังไง เท่าที่เห็นก็คือชายหาดมันหายไปเพราะว่าทะเลมันกัดเซาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศข้างหน้าดูนะครับ แล้วมาดูว่าผมอาหารเช้าผมกินอะไรบ้าง วันนี้ผมขี่ Honda นะครับ ดูดิ ตอนนี้ประมาณเวลาประมาณเจ็ดโมงกว่า อ่า จะเป็นแบบนี้เลย นี่ก็เป็นต้นสน อันนี้เขาเรียกว่าเกาะกลาง เพราะว่าข้างซ้ายขวามันจะมีน้ำทะเล อีกข้างนึงก็เป็นน้ำปล่อยนะครับ เป็น น้ำทะเลที่มาบรรจบกับแม่น้ำ อ่า เดี๋ยวเราจะหาจุด ทานข้าวเช้า นี่ไงครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าที่นี่ชื่อว่าอะไร นี่มีป้ายด้วย นี่ไง นี่ไงครับ บลาแวร์ ไม่รู้ความหมาย ชื่อว่าอะไร ตอนนี้เราก็ถึงชายหาดบลาแวร์แล้วนะครับ แต่ก่อนตรงนี้เป็นหาดทั้งหมดเลย อ่า เป็นหาด อันนี้เป็น แต่ก่อนสามารถเดินไกลกว่านี้อีก แต่น่าจะเป็นเพราะว่าทะเลมันกัดเซาะนะครับ อันนี้ก็เป็นหินที่อบตเอามาถม แล้วก็ทำเป็นเหมือนเขื่อน อ่า ป้องกันการกัดเซาะของทะเล อ่า สวยงามมาก วันนี้ทะเลเป็นสีน้ำตาลขุ่นอ่ะ บ่งบอกได้ว่ามันมีคลื่น แล้วก็น่าจะเป็นช่วงมรสุมด้วย เมนูยามเช้าของผมนะครับ ก็จะมี เขาเรียกอะไรสักอย่างเนี่ย ก็ที่นี่ก็เรียกว่ากูเว อันนี้ก็เป็นโดนัท อ่า โรยน้ำตาล อันนี้ถ้าผมมาที่นี่ผมก็จะกินไก่ย่างกับข้าวเหนียวนะครับ ไก่ย่าง ข้าวเหนียวไก่ย่างเนี่ย เป็นแบบนี้อร่อยมาก นี่นะครับ ไก่ย่าง
น้ำพัก
อือหือ ยังอร่อยเหมือนเดิม
โอ้ยหลายตัว
เนี่ยไก่ย่าง
ถ้าให้ตัวหนึ่งก็มาหมดฮะ
อืม รู้สึกว่าไก่ย่างมันจะแข็ง นี่ครับโดนัทลูกใหญ่มาก
ว่ากัน
อือหือ นี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับ ช่วงเช้าๆแบบนี้เปิดแค่บางร้าน ตอนนี้ก็เป็นขากลับแล้วนะครับเราจะกลับบ้านแล้วเพราะว่ามีธุระที่ต้องทำอีก ช่วงนี้ก็เวลาประมาณแปดโมงกว่าแล้วแดดก็เริ่มส่อง เมื่อกี้ผมถ่ายรูปแล้วภาพมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ จุดเด่นของที่นี่ก็คือเวลาที่ไหนเป็นทะเลนะครับเราก็จะเห็นพวกแพะพวกนี้หลายตัวมาก เป็นแพะของชาวบ้านเขาเลี้ยงแบบเปิดครับเป็นเลี้ยงแบบแนวซาฟารี นี่ไง บางที่เยอะกว่านี้ ตรงนี้มีเจ็ตสกีด้วยแต่วันนี้ผมยังไม่เห็นเลย อ่า ถ้าใครเคยมาก็ คุณก็จะรู้ว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ ชายหาดที่นี่มันอยู่ใน อยู่ข้างในครับไม่ได้อยู่ ตาม ต้อง เข้าไปลึกเหมือนกันถ้าใครไม่เคยมาอาจจะต้องดู Google Map หน่อยนะครับ